วันนี้มีการประชุมครม.นัดพิเศษนะคะก่อนเริ่มการประชุมค่ะนักข่าวไปสัมภาษณ์นายกอนุทินนะคะวันนี้น้ำตาคลอค่ะแล้วบอกว่าประเทศไทยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าสมเด็จพระพันปีหลวงสวรรคตนะคะก่อนเริ่มการประชุมครม.วันนี้ได้นำทีมครม.ยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยและขอร่วมกันทำงานถวายเพื่อสืบสานพระราชปณิธานให้ไทยเจริญก้าวหน้า
ดำเนินการเตรียมความพร้อมทุกอย่างสำหรับงานพระราชพิธี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มาประชุมแล้วก็ได้ รับทราบการสั่งการข้อสั่งการต่างๆนะครับ เพื่อให้งานพระราชพิธีเนี่ย เป็นไปด้วยความสมพระเกียรติยศสูงสุด
นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะรัฐมนตรีประชุมนัดพิเศษเผยว่าพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระองค์ท่านได้ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของประเทศในทุกๆด้านถือเป็นแบบอย่างในการเสียสละความเมตตาความห่วงใยต่อประสบกนิกรชาวไทยในฐานะนายกรัฐมนตรีจึงขอเชิญทุกท่านแสดงความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและขอให้พวกเราตั้งใจทำงานถวายด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์และเสียสละเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเพื่อให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเพื่อความสถาพรและให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขและเกิดความเจริญมั่นคงต่อประเทศชาติจากนั้นคณะรัฐมนตรีได้ยืนขึ้นสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัย หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพูดถึงกรอบการจัดงานพระราชพิธีรวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆเพื่อดำเนินภารกิจจัดการพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการเตรียมความพร้อมทุกอย่างสำหรับงานพระราชพิธีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและได้รับทราบข้อสั่งการต่างๆเพื่อให้งานพระราชพิธีสมพระเกียรติยศสูงสุด
ขณะเดียวกันครับสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งครับจะลดธงชาตินะครับขึ้นเสาเป็นเวลา30วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในส่วนของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐขอให้ไว้ทุกข์ด้วยการแต่งกายนะครับเป็นในเวลา1ปีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนประชาชนทั่วไปขอให้พิจารณาตามความเหมาะสมแต่ในเบื้องต้นขอความกรุณาในฐานะที่เป็นพสกนิกรของพระองค์ท่านขอความร่วมมือแต่งกายสีดำหรือโทนสีไม่ฉูดฉาดหากทำได้ขอให้ทำถวายพระองค์ท่านเป็นระยะเวลา90วันก่อนย้ำว่านี่คือการขอของนายกรัฐมนตรีต่อประชาชนเพราะพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศและพวกเรามาตลอดระยะเวลา70ปีตลอดที่ทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อตอบแทนในพระมหากรุณาธิคุณ ขณะที่การจัดงานรื่นเริงนะครับนายอนุทินได้ชี้แจงว่าตนคิดว่าเรื่องการจัดงานคอนเสิร์ตต้องขอความร่วมมือและจะพยายามหาช่องทางให้ไม่มีผลกระทบแต่ก็ต้องดูในเรื่องของวัฒนธรรมประกอบด้วยนะครับ ทั้งนี้ขณะที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยนะครับว่าหลังจากทราบประกาศสำนักพระราชวัง ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะให้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีมีสีหน้าโศกเศร้าและมีดวงตาที่แดงก่ำส่วนเรื่องของการปฏิบัตินะครับเรื่องของแนวทางปฏิบัติครับทางด้านคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษวันนี้นะครับมีมติให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าที่ของรัฐนะครับไว้ทุกข์มีกำหนด1ปีและให้สถานที่ราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา30วันตั้งแต่วันที่25ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในที่ประชุมและในแถลงการว่ารัฐบาลขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนและภาคเอกชนพิจารณารูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับบรรยากาศแห่งความอาลัยโดยไม่ได้มีคำสั่งห้ามหรือมีมติให้ระงับกิจกรรมใดเป็นการเฉพาะนะครับซึ่งรัฐบาลมีความเข้าใจว่าภาคธุรกิจบันเทิงการท่องเที่ยวและการบริการมีการวางแผนกิจกรรมล่วงหน้าไว้แล้วจึงขอให้ใช้ดุลพินิจปรับรูปแบบให้เหมาะสมและสมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความเคารพและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ
ส่วนเรื่องของการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะนายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกภารกิจนี้นะคะส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการลงนามถ้อยแถลงการเสนอแนวทางที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพของไทยกับกัมพูชาการลงนามนี้ก็จะมีสักขีพยานคือทางมาเลเซียและสหรัฐตอนนี้ได้ขอให้เลื่อนระยะเวลาการลงนามมาเป็นช่วงเช้าเพื่อให้ได้เดินทางกลับมาทันพระราชพิธีในช่วงบ่าย ทางนี้หากไม่มีประเด็นที่สำคัญยิ่งยวดที่จะต้องใช้ผู้นำประเทศไปหารือก็จะมอบหมายให้นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่แทนเพราะตนมีความตั้งใจว่าจะต้องอยู่ในประเทศมีแค่พรุ่งนี้เท่านั้นที่จะต้องลงนามสันติภาพ